หอมบ่
ขี้หูด หรือว่า
คันอยู่ห้องน้ำเด้
ห้องน้ำกะขี้
ขี้ยังอะนะ
ขี้คน
นี่ให้ว่า
สบายดีทุกคน
สบายดี
สบายดีทุกคน พ่อแม่พี่น้องไอ้น้องป้องป่ายเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซ่องสองเอื้อยน้องสาวลาวคำม่วน มื้อนี้เฮากะสิมาหยัง
เฮ็ดทอดใบมะ ใบหยัง ใบสมุนไพร
สมุนไพรเนาะ
สมุนไพร
สมุนไพรครบเครื่อง
กับใบมะขนุน หรือว่าใบมะมี่ของลาวเฮาเนาะ แล้ว
หรือว่าใบ
ใบขี้
ขี้หูด ใบมะกรูด แม่นบ่
แม่น โดย
ใบขี้หูด แม่นแล้ว ใบมะกรูดอันเดียวกันเนาะ
แต่ว่าตู้ละสิดังไฟถ้าเอื้อยต่ายเด้อ แล้วให้เอื้อยต่ายหันไปเก็บกับอัน
เอื้อยน้อง เอื้อยน้อง เอื้อยน้อง
น้อง น้องพุทธสอนเด้อ
ซั่นก็บ่รอช้าได้ ไปกันเลย
อันแยกเดียวไปเลยเนาะ ตอนนี้เนาะ แยกเลย ตู้สิดังไฟได้ ไป ไป ไป
นำมา นำมา เอื้อยน้อง เพิ่นเป็นเอื้อยเด้
เอื้อยน้อง
พี่น้อง เอื้อยน้อง
เหมือนน้าอู๊ดใช่ไหม พี่น้องครับ
คุยไปคุยมาเป็นได้แค่พี่น้อง
แต่ใบขี้หูดของเฮา
หอมบ่
ขี้หูด หรือว่า
คันอยู่ห้องน้ำเด้
ห้องน้ำกะขี้
ขี้ยังอะนะ
ขี้คน
นี่ให้ว่าน้องมุกอะ เขาเจ้าต้องลิ้นกันแบบนี้
แม่นบ่
เออ
โอ้ ขอโทษเด้อ
เก็บ เก็บ เก็บ
อุ้ย บักเขียบแซ่บแท้
น้อยหน่า น้อยหน่า
นี่
อัน
น้อยหน่ามาส้มเต็มเลย
เอื้อยน้องเอ้ย เอื้อยน้องเอ้ย มาเก็บแหน่เด้อ เพราะว่าอันมื้อนี้เป็นซ่องของต่ายได๋ ต้องได้เก็บได้ แขกรับเชิญได้
จัดไป
เอาเลย
อีดอกให้คนแบบแขนสั้นนะ แบบแขนสั้นยื้อยาก เดี๋ยวแขนยาวจัดการเอง
เออ แขนสั้นแล้วก็อยากเตี้ยๆ อีก
ไป ไป ไป
เตี้ยๆ แบบนี้มีแฟนละบ่
ยัง โสดเด้อ โสด โสดพร้อมคบ ถ้าได้คบแล้วสิติดใจ แม่นบ่ อันก่อนคำเว้าเด้อ อันเป็นกำลังใจให้ต่ายแหน่เด้อ เพราะว่าต่ายก็ตั้งใจเว้าเด้อนี่ <laughs> เอามาเก็บไปที่นู่น อย่ามา อย่ามาแม่ อย่ามาแม่ อย่ามาแม่
ไป ไป
เข้าแม่ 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 เออ เออ เอาใบใหญ่ๆ ให้แน่ ใบใหญ่ๆ ให้แน่ ใบใหญ่ๆ ให้แน่ ใบใหญ่ๆ นะ อันเพราะว่าอันเอื้อยน้องเราเป็นแม่นาคเด้
ได้นะ ได้หมดนะ น้องสายสั่งมาได้ ส่ำนี้ก็น่าจะพอแล้วเนาะ
พอแล้วบ่ส่ำนี้ ไป
แต่ว่ายังบ่หมด
ยัง
เฮาสิไป
ยังไปเก็บใบหมากมี้อีก ไป
ไป
ไปมาเลย
ใส่ต้นหมากมี้
นี่เด้ ต้นหมากมี้ นี่ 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 นำมา นำมา นำมา
ภาษาไทยเรียกว่า
ขนุน
ยืดถึงบ่ทุกคนเบิ่งซอย
ยืดถึงอีกแล้ว ยืดถึงอีกแล้ว เตี้ยอีกแล้ว
มันเป็นแผนนะ
อันเตี้ยอีกแล้ว เตี้ยอีกแล้ว เพราะว่าใต้เตี้ยหั้นนะ อันเอื้อยน้องเด็ดให้แน่ ได้เด็ดให้แน่ เด็ดค่ะ
เนาะ
ใส่น้องพุทธสอน ใส่น้องพุทธสอน
ให้หยังเกาะ
อันใส่เอื้อยแม่เฒ่าพุทธสอน
โอ้โห
เด็ดเลย
ทางบ้านเคยกินบ่จ๊ะ อันนี้ก็คือใบบักมี่หรือว่าใบขนุนเนาะ
ใบขนุน
เฮาสิเอาไปทอดนี่ เฮาสิเลือกเอาแต่แบบเขตยอดมัน ใบอ่อนๆ จั่งซี้เนาะ คือใบแก่ๆ สิกินมันก็บ่คักปานใด ต้องแบบอ่อนๆ
คันเป็นแบบผู้บ่าวเด้ซะ แก่ๆ แบบซี้
ยิ่งแก่ยิ่งมัน
ยิ่งแก่ยิ่งมัน
แม่นบ่ต้าย
แม่น
เอาได้บ่ให้
เอาช่วยเดียว ช่วยเดียว
ช่วยกัน ช่วยกัน โอ้ย นี่ก็บ่อยากถึงปานใดเนาะ ใบส่ำนี้ก็เอาได้บ่นี่ อันนี้แม่เฒ่าเนาะ ได้อยู่บ่นี่
แล้วแต่นะ
มันแก่ๆ เนาะ
กินได้เบิดเนาะ อัน
กินได้หมด
อยู่บ้านเฮานี่ สิ่งที่ปลูกไปนี่กะ
ธรรมชาติล้วนๆ ธรรมชาติลงโทษล้วนๆ
อันแบบนี้เด้กะธรรมชาติบ่
แบบนี้กะธรรมชาติ แล้วกะลงโทษล้วนๆ อีกแบบนี้
ไป ไป เก็บ เก็บ เก็บเนาะ จะได้มันมืด
ใครยัง เมนูแกล้มเหล้าสั้นเลิศเลยเนี่ย
เหล้าขาวป๊อกหนึ่งเนาะ
เบียร์นี่ก็ได้
มีเหล้าขาวบ่ต้าย
เหล้าขาวบ่
เออ
โอ้ย สิดีบ่
เอ้า บ่ อ้ายๆ เพิ่นมักเด้
อ๋อ
แบบกินเหล้าขาวซี้นะ
โอ้ อันนี้ยังบ่ฮู้เนาะ ต้องถามน้องตู่ก่อน ว่าน้องตู่เพิ่นมักเก็บแบบนี้
โอ้ แม่นบ่
แม่น
พอบ่
เอาก็พอแล้วเนาะ ได้ที่สมมาพอควรแล้ว
แต่ว่ายังเหลืออีกใบหนึ่ง
ใบอะไร
เอ้ย อันนี้ยังบ่ได้กินซะนะ สมุนไพรเนี่ย
โอ้ อัน เอา มื้อวานนี้ไต่บ่ฮู้เด้ ก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อ เพราะว่าวานนี้ค่า
ค่าหยัง
ค่าขายหมู
ชีวิตลำบากเนาะช่วงนี้ ไปหาขายเบิดทุกอย่างละ ยังเหลือแต่ตัวนี่ขายบ่
อันตัว
เท่าไหร่ 1,500 ได้ไหม
โอ้ย อัน
2,000
โอ้ย
บ้า 1,100 สิ
นั้นมาต่อรองราคาเลย โอ้ย กะ โอ้ย บ่หลาย
เอา อันหลังจากอันดังไฟแล้ว เฮาก็สิมาเทน้ำมันถ่านไว้ใต้กับอันพุทธสอนเนาะ เพิ่นกำลังไปเก็บใบหมากมี้ หรือว่าอันใบขนุน เอ้า มาแล้วบ่ แถมยังมาอีก โอ้ย ใจ
แต่งงานกับฉันนะ
ไม่ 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 อันนี้ เอา
ยังบ่พอ
มีของฝาก มีตัวมีของฝาก
ยันบ่พอ เอาน้ำมันลงเลย
ใบเฮามาเรียบร้อยแล้วแม่นบ่
โอ้ย เทน้ำมันลงก่อน
ผสมแป้งแล้วหวา
ไปใต้เพิ่นกำลังผสม
นี่
สูตรจะเทน้ำมัน
มาทุกคนเนาะ หลังจากที่เฮาไปเก็บผัก ไปเก็บหมี่ เก็บอันเครื่องสมุนไพรมาแล้ว เฮาก็สิได้มาลงมือคลุกเคล้าเลย
ล้างก่อน ล้างก่อน
อ๋อ ต้องได้ล้างก่อนเลยเนาะ
เนาะ ก็สิมาผสมกับแป้งโกกิเนาะ อันนี้กับแป้งจากประเทศฝั่งไทยนะคะทุกคน แล้วก็จะมาผสมน้ำ แล้วก็เทลงไปเลย อันนี้หลายโพดบ่น้ำ บ่ฮู้เนาะ
น่าจะบ่ทันแหละ
บ่ทันแล้วเนาะ ใส่อย่างนี้ไปเลย แล้วก็
คน คน คน
มนุษย์ มนุษย์ มนุษย์
อะไรมนุษย์
คน
โอ้
ได้อยู่บ่มุกนี่
อ๋อ ผ่าน
เย้ เย้
เย้
งงอยู่ผู้เดียวเลยเรา
ในที่สุดวันนี้ก็มาถึงนะ มนุษย์
แนมกล้องแน่
คน คน
แนมกล้องแน่ แล้วยิ้มใส่กล้องแน่ โอเค
เหนียวพอหรือยัง
น่าจะ
พอแล้วนะ ได้แล้ว
เอาใบหยังก่อน เอาสาหร่ายเนาะ สาหร่ายลาว สาหร่ายลาว
นั่นก็คือ
ถามได้ไหม คือว่าจังซั่น
อันคือ คือว่าจังซั่น สาหร่ายลาว
เพราะว่าเวลาที่ว่าเราทอดใบขนุนไปแล้วอะนะ รสชาติมันจะคล้ายๆ ที่แบบสาหร่าย
อ๋อ
แต่แวว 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 รับมุกเพิ่น รับมุกเพิ่น
เกือบบ่ทัน
อีกแล้วนะเราอะ
อ๋อ แล้วก็แนมหน้าเดี๋ยวคือ เฮาคือบ่ช่วยเดี๋ยวบ่
ยังอีก ยังไม่ช่วยอีก
ก็ว่าอยู่นะ แต่ว่า ตู้
ตัวนี้ก็
เอามาใส่
คือกันบ่นี่ อันสมุนไพรนี่คือกันบ่ จุ่มคือกันบ่
คือเดียว
โอ้ คือเดียว
อันตู้สิจับมาทอดเลย เพราะว่าน้ำมันมันร้อน
เออ เอาไปเลย ไปเลย ไปเลย วันนี้หน้าที่ทอดขอเป็นให้สองสาวเนาะ อ่ะ
มา เอามานี่ให้ตู้เด้อ ตู้สิเป็นคนทอด
อ่ะ ระเบิด
เล่นแม่
เกี่ยมเกี่ยมละ
เบิด
อ่ะ ผู้จุ่มก็จุ่มไป
จุ่มเลยค่ะ จุ่มแล้วขึ้น ขึ้นแล้วจุ่ม
ไม่ค่ะ ไม่ค่ะ
อย่าเด้ อย่าเด้ อย่าเด้
ไม่ก็แปลว่าอย่าใช่ไหม
บ่ ไม่
เออ
ไม่
ไม่
ไม่ใจฮีนี่นะคะ
ตั้งใหม่
ไว้ติดเลย
สมุนไพรกับพอโจะก่อนนะเนี่ย
ใส่อะไรดี ใส่อันนี้
ใบขี้หูด ใบขี้หูด
เอาแบบนี้บอก
จุ่ม
จุ่มแล้วเอาลงเลยบอก
เออ
เอาไว้ใช่บอก มันถึงอันนั้น
โอ้ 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 มาระเบิด มาระเบิด มาระเบิดแล้วค่ะ โอ้ น้ำมันมันแห้ง ไฟมันแห้ง
อ้าว ขอฝากอันนี้เอาไว้ข้างๆ เลย
น้ำมันแรง
น้องนาง น้องนางลองชิมสิคะ
คิดว่าน้องนางลองทอดดูสิคะ
ป้า ฮ้อนๆ เลยนะ บ่ได้อีตนเลย เอ้าวะ
แบบกินร้อนๆ ยิ่งร้อนยิ่งแซ่บค่ะ
คันสิให้แซ่บต้องมีอันนี้นำ
ขนอบ่
ขนอ
ขนอ
โรยลงไปอย่างนี้เลย
บ่ได้ติดเลย
อ่ะ ซิมดูค่ะ
มาก่อนสิ นั่งสิซิมก่อนนะ
เป่าก่อน เดี๋ยวดาดปาก
เป็นได เป็นได เป็นได
เห็นหลายคนเขาเจ้าว่า เขาเจ้ามักถ่ายแบบนี้
ถ่ายได้
แบบนี้ เขาเจ้าว่า
อยากเห็นหน้าใกล้ๆ
ซูมดู ซูมดูทั้งวันเลย เอ้า เดี๋ยวสิให้เบิ่งว่าจะได้ฮอปพิเศษอีกวันนี้
สาหร่าย
แม่นบ่ คือสาหร่ายแม่นบ่
แม่น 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 แต่ว่าขนมหาอยู่พี้แล้วทุกคน บ่ได้ติดเลยจักหน่อย
อ่ะ อันนี้ให้เอื้อยน้องเพิ่น มีพร้อมสมุนไพรพร้อมเด้
ป๊าด มีสมุนไพรเกี่ยวให้นำ
อยากจะบอกว่า
เป็นไง
ไหม้หมดเลย
อ๋อ
เธอ
ไหม้หมดเลย
ย่ออันเตาอันหม้อลง
ไฟแห้ง
แล้วทอดก็ได้
เธอยกก่อนได้ไหม
แบบบ่ค้างไฟหั้นนะ เอาลงมาลุ่ม ทอดอยู่ลุ่มก็ได้ เพราะว่ามัน
เอาลงมาทอดอยู่ลุ่มก่อนก็ได้ติบ่
ระวังนะ
ระวังได้
ไปค่ะ หยับไปค่ะ
ระวังเด้อ
ยังไม่หยับ
เออ
ระวังเด้อ ระวังเด้อ บ่ออกอยู่
บอกตัวเองหรือบอกไผ
บอกตัวเอง บอกตัวเอง
ทอดแบบนี้ก็ได้นี่
สุดท้าย
อ่ะ แซ่บบ่
ใหญ่
ก็เลยกินคำเดียวแหละ
ใจร้าย ใจร้าย เขาให้กินแค่คำเดียว
อ่ะ ทอด ทอดสุดท้ายค่ะ
ได้เหรอ
ดูเหมือนว่า
ใบซาเราหมดแล้วหรือ
ฮะ อร่อยค่ะ อร่อย
เธอเอาอะไรให้ฉันกิน
เอาอะไรให้เธอกิน เธอก็กินหมดแหละ
ชาเขียว
แบบอัน รสชาติมันแบบคือแบบมันมันอะ มันมันแบบ
ฮะ แม่นหยังซะ เอา เฮากินเฮาทอดแซ่บซะ
บ่ แบบคือมันนึ่งมันหยังนี่นะ
อันนี้ดิ มันมาก
มัน ยิ่งแก่ยิ่งมัน เคี้ยว
ทุกคน มันไหม้แล้วค่ะ
อ่ะ ปรุงหม้อ ปรุงหม้อ
มันบ่นั่นแหละเบิ่ง
อย่าฟ้าวกินเด้อ ตัวนั้นเดี๋ยวเอาไปทานให้ก่อน
สมน้ำหน้าเขาไม่ให้กิน
ตาย
ดมเอา ดมเอา
ค่ะ ดมเอา
โยน โยนใส่กันเลย
ผมบัว
สบายจังเลยนะพวกเธอนะ
ได้ ได้ วันนี้เราจะท่ากิน
อย่างเดียว
เอาเลยค่ะ เสียสละค่ะ
จืดแล้ว แล้วบ่บัดนี้?
แล้วแล้ว บ่อีโตนน้องเลยบ่?
คนจืดบ่ได้กินเนาะทุกคน
บ่ได้กินเลย เบิดแล้ว
โอ้
ไอ้ต่ายกินเบิด
เพื่อมา
ไอ้ต่ายกินเบิด
เพื่อมากินเบิดเลย
เออ นั่นแหละ อีตู่
อ่ะ ซิม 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 อ่ะ
เอามาซิม
เอา จ่งไว้ให้อยู่อันใหม่ๆ หั่นน่ะ ผู้ใดจืดนะ
จ่ง เออ จ่งไว้ให้
นี่ก็มีแจ่วนำเนาะ
แต่ว่าชุดนี้มีแจ่วมานำ ลองกินแบบ
จ้ำซอสบักเล่นบ่?
ซอสโรซ่า
ซอสโรซ่า
ปลากระป๋อง ปลากระป๋องโรชา
ปลากระป๋อง ปลากระป๋องโรซ่า
ไปให้ไปหน้า
แซ่บ แซ่บไปอีกแบบหนึ่ง
บ่เชื่อ
ลอง
ไม่เชื่อเหรอ
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
ปานนั้นยังว่าบ่เชื่ออยู่เนาะ ว่าเบิ่งกินจนสิเบิดตั้งแต่ตอนเฮ็ดแล้วกะ
พอแล้วติบอก
กิน
พอแล้วติบอกสองคน
โอ้ย
เนาะ แล้วหา
กินเนาะ หาก็กินแล้วเนาะ
เอาซิม ซิม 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 ซิม
บ่ซิม
บ่ซิมแล้วตั้งกินแล้วกินจนจะอิ่มเลย
ที่ว่ากินก็บ่แม่นกินแล้วก็ทั้งทอดทั้งกิน
เนาะ มานี่กะ ซุมเฮาสี่สาวกะสิได้อันขอตัวไปก่อนแล้วได้ เพราะว่า
เบิดแล้วเด้
เบิดแล้ว เพราะว่าตอนที่อันตู้ทอดหั้นนะ ทุกคนลักกินเบิดปาตู้เลยจ้ะว่ะ บ่จ่งให้ตู้เลย
น้องนางเลยลักกินจนหมด
แต่ก่อนสิ
เอ้ยน้อง
ไปกะขอขอบคุณขอบใจนำพี่ๆ ป้าๆ อัน FC ทั้งฝั่งลาวฝั่งไทย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้สองน้องสาวลาวคำม่วน แล้วกะ
FC ทางน้องนางเด้อ
เต็มปากเลยทุกคนเอ้ย
เอ้ยน้อง FC ทางน้องพี่เด้อ ไปเด้อ
ก็ฝากทุกผู้ทุกคนเนาะที่ว่าเบิ่งคลิปนี้อยู่เนาะ ก็เข้าไปติดตามได้เนาะ ช่องน้องพุทธสอนเด้อ <laughs> เออ บ่ฝากให้ฝากตัวเอง
ก็เดี๋ยว
มาพี มาพี
สิมาหาสองไอ้น้องสาวลาวคำม่วน
เนาะ ก็ติดตามพวกเราทั้งสี่คนได้เนาะ
โดย ขอตัวลาไปก่อนเด้อ บ๊ายบาย